โอ้ อันเอ้ย นั่นแหละ
พูดเอาขึ้นเครื่อง
ว้าว นั่นนั่นนั่น มาทางนี้ได้หักคอเลย โอ้ เป็นโลตัวเนี่ย
ว้าด
โถไปไป
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าสิพาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นน้ำจักหน่อยนะครับ หลังจากที่สงกรานต์แล้วไปแล้วนะครับ ก็สิพาพี่น้องมาสูบปลานะครับ สำหรับสระนี้นะครับ บ่ได้สูบมาแล้ว 2 ปีนะครับ หญ้าสิเต็มนะครับ บ่รู้ว่าสิหาปลาเห็นบ่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิเป็นครึ้มๆ นะครับ คือฝนสิตกนะครับ เอาจั่งใดนะครับ ก็มาลุ้นไปนำกันนะครับ ว่าสิได้ปลาหรือบ่ได้นะครับ สระน้อยนี้นะครับ บ่ได้สระมาแล้ว 2 ปีนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ว่าสิมีปลาบ่นะครับ บ่รู้ว่าสิมีปลาใหญ่บ่นะครับ แต่ว่าเห็นมีแต่ปลาซิวนะ หญ้าก็หลาย หญ้าหนาครับ บ่รู้ว่าสิเอาได้บ่ คันมีปลาก็ได้
นี่เถียงนาเหรอ
เฮ้ย คนทำ อ๋อ ฝนตกเดือน 5 บ่มีดอก
<laughs> ทุกคนก็จะเปียกแล้ว
โอ้ย โอ้ย เอาแต่ละ
<laughs>
โอ๊ย โอ๊ย
คำๆ มึงดู ถือโซนบ่ เออ อยู่ทางหน้านี่ล่ะ อะไรมันขึ้นอยู่ซื่อนั่นแหละ โอ้ยเขาส้นหญ้าแล้วเนาะ หญ้าหลายโพดเว้ย ปล่อยไว้เป็นมือหมดแล้วนี่เขาสิออกมาจาก
มิดหยาไปแล้ว อันนี้ได้มันก็เฮ้ย จะเมื่อยแล้ว
นี่นี่นี่เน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 ่
มันเป็นงูเตะ
จังแล้วล่ะ นั่นเลยเลยดิ้นดูดูดู เห็นมันดิ้นปะ
อยู่แล้ว ดึงไปได้
อ๋อมันคือดุ่มน้ำดุ่มน้ำนี่เอามาหนึ่งเอา
พี่แล้วเอาพี่แล้ว
เดี๋ยว
เอาพี่แล้วเอาพี่แล้ว
เข้าไปนั่นมั้ง ฮึดฮึดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จกจกเจ็บจกเงือบจกเงือบจกเงือก
โอ้เลือดหรอก
จกเหงือกมันโอ้ย พอประคองไงจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เนี่ยมันไปไหนแล้วอ่ะ
ตัวใหญ่อยู่เด้แต่ว่าตัวใหญ่นี่อยู่นี่ไม่ได้ดิ
นึกว่ามันค้ำประคองไงที่เส้นเด้อ
มันนี่คันว่าตัวใหญ่เนี่ยอันนี้มันมาตีมานี่เด้
นั่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำลายโพดบ่ได้ไว้ดอก
สองตัวสองตัว
บ่มีวิ่งบ่มีซุ่มบ่ได้มันดอก เน้นไว้เน้นไว้เน้นไว้
ขอได้ปลาหยาแล้ว สองตัวไม่ได้ตัวนึง
เออ เอาไปป้ายากับแม่งเจ็บป้ายาเลย
เอาเจ๊กัน โอ้แม่ยังตัวดอกมือนี่
ไม่ต้องมีซุ่มเนาะ
ตัวจะไปเกิด ได้ละ
รุ่นนี้แหม่นะจ๊ะ มันใส่สะดุ้งแล้วเนี่ย เสียงตัวนะ
เลี้ยง
มันใส่สะดุ้งอ่ะ
ไม่รับบอกว่านะ
บ่ มันใส่สะดุ้ง ไปเลยยังไปเลย
เสียเร็ว
ไป
นี่ในป่าหญ้าแล้วออกมางาวะบัดนี้
เอ้ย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 อยู่พี่เฮ้ยเออ มันอยู่พี่มันจะ มุดลงไป
พูดตัวนี้กับตัวนั้น
เออ
คนละตัว
เอาจกเงือบดูจกเงือบดู
มันอยู่พี่ นี่แหละครับมันโตบอกใหญ่โตบอกแอบ เว้ย
โอ้
ว้าว
เอาไปเอาไป ตัวนี้กับตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
เออ
อย่าไปอีกอ่ะ อย่าไปอย่าจับมือจับมือ จับพอถอยจับไป
ไอ้โชว์ดู โอ้ตัวเก่า
น้ำไหลเว้ย ไปละ จับทั้งกัน
<laughs>
เดี๋ยว
ปวดมากเลยครับ มันเป็นโอกาสที่จะเจอปลา
อ๋ออยู่ด้านตรงนี้คิว
ฮะ
ด้านตรงนี้ มาใกล้ด้านบักจก
ฮะ
มาใกล้ด้านบักจก
ปวดหัวใจ
โอ้ย
แม่นครับ
ถึกหัว
ก็คือแบบว่าครับ
แม่นครับ โอ้ อยู่ได้ไหมว่ามีกำลังใจหือได้ไหม
เฮ้ยปลา มาได้ยังไงวะ
เอาไป นั่นเลยตัวนั้น เขาจิบซะ
โอ้ย โอ้ยปลา โอ้ย
อยู่กลางหัวเลย
แม่นครับ
เลือดไหล
อันเอ้
ทั้งไม่ใช่
ย
ทั้ง
นั่นแหละ
พูดออกขึ้นเครื่อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่กินต้มลมมาใส่มาโดด
บอกแล้วปลาคอมันอยู่ข้างล่าง เดาดิ ว้าว
โอ้ยมันคือตอนหูเขาโจก
ไง
บ่มีบ่มี อ้าวคือบอลดีแท้เนาะหม้องนั้นเนาะ
นั่น
มันเป็นร่วมอยู่หมู่เดียวกัน
โอ้ยมันอยู่หม่องนั่นมันอยู่หม่องโพงนั่น
มึงหาละลายมันบ่
จ้า
โอ้ย
นั่นน่ะมันอยู่หม่องโพงนั่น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  มันเป็นโพง
เป็นแต่คือบ่มาเนาะ
หัวร้อยข้างเสียงมันเลยฮะขึ้นข้าง
นั่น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 มาทางนี้ได้หักคอเลย
ใช่ปะ
เออไม่จับ
โอ้คุณแล้ว
เอาละมา
พอแล้ว โอ้เดี๋ยวกินตบเลย
น้ำพอมึงโดดเลยนี่คือเนาะ
ว่าเช็ดไปอยู่
มันไม่มีแต่หอยเขาง่ายที่ปากเขาง่ายเป็น
ไปคุณโดดปักของนึง
เอ้า นี่ฮะ
acting แล้วเนาะ
acting over คนเว้ย พี่พี่พี่ตกเลยตกเลย เรียบร้อย
เราจบเลยลูก ยังมาทำจบได้
วาง
ขึ้นไปครั้ง
ขึ้นได้ไหม
มันยังดิ้นถ่ายอยู่ ขึ้นไปครั้ง ขึ้นไปครั้ง
เฮ้ย ตัวยังวะ เฮ้ย ตัวยังวะ บายอยู่ไหม
ยังล่ะ ยังวะ
ตัวยังวะ
ยังวะ
มันบายอยู่ไหม
นี่กระปิง
ไหนปิงอ่ะ
นั่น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  ตัวเป็นไง เว้ย บ่เอาแล้วบัดนี้ บ่เอาแล้ว บ่เอาแล้ว บ่เอาแล้ว
ปิงนะ
เออ อุ้ย
ปิงมันบ่
ปิงอะไรเนาะ
มันปิงบ่
ตัวเป็นไงเลย นักกระยำ
ไหน
นั่น
ไหนวะ ไม่เห็น
บ่เห็นกระซ่าง
แต่ว่ามุมนั้นปลาค่อหลายๆ
บ่เห็นกระตาม บ่เห็นกระตาม เห็นแล้วนี่ บ่ลงน้ำแล้ว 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 ปากกัน
ไหนบ่เห็นเลย ไหนวะ
มันใส่หัวซื่อบ่เด้อ
ปิง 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 มา สิได้ไปล้างตัวที่บัดนี่
มันใส่หัวซื่อบ่เด้อ
สิไปล้างตัวแล้ว น้ำให้น้ำมีบ่บัดนี้ โดดสายเดียวเขามาคันหัวได้บัดนี้
ปลาค่อไม่ตัวอ้ว
เอา ถ้าเราไปใส่หู
พุ่นนี่พอทางพุ่น พุ่น พุ่น
ที่มันเมาล่ะ
อีหลี
เว้ย จะมึงพอมึงลงโดดแล้วมึงงาม
อู้ เข้าไปบุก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 เลย
พ่อเมื่อกี้ปิงอีหลีที่อยู่เห็นเหรอ
อีกไม่นานก็ถึงโน่น อีก 2 ชั่วโมง อ๋อ อีกแล้ว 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 ป้าด หม่องนั้นตั้งหลายตัว ว่าซะ
บ่กล้าไปเล่นเลยอ่ะ ไอ้จูจูนบ่กล้าไปเล่นน้ำ
เอ้า น้องตีกันแล้ว ปลาทางนี้เด้อ ปลาทางนี้เด้อ หักคอ ไปได้ยิงเลย โอ้ย
ไหน โอ้โห กิโล กิโล
เย้ เย้ เย้
โอ้ย วิ่ง วิ่ง วิ่ง
เย้ เย้ เย้
เอากระคุไปลูก เอากระคุไป เอากระคุไปให้พ่อ
ได้ว่าตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยว
ก็เลยจะบ่ได้อีหลี ปาด ปลาค่อใหญ่
นี่
มาพี่ เอามาพี่
มีขอบอยู่
เปิดดูลูก เปิดเบิ่งดู
ฮะ
เปิดดูสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปิดดูสิ
อันนี้คือติดว่ะ
โอ้โห
นี่
ตัวบักเอก ไม่ละ ไม่ละ นู่นนู่น มันไม่มีปิงหรอกลูก พ่อเตยแห่งย่านคัก พ่อเฒ่าตัวซื่อๆ
วัวปิงอ่ะ
โอ้โห ตัวที่สองเปิด พี่คิวเปิดรอบ
ใส่น้ำเป็นไง
ตายอีกแล้ว
ถืกหัวเลยบ่พ่อ
นี่
โอ้ย
นี่ ดัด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 
ไอ้คิว ไอ้คิวมาเอาไปลูก
อันนี้มาใส่นี่
มัน
เอา
จะมันเงาๆ หมดละ
ใส่เลย ใส่เลย
โอ้ยเนาะ มาอยู่ยังก็หนี
มันก็ยังอยู่นี่แหละฮะ ก็เดี๋ยวเลย ดัดดัด
บ่แม่นซับหากอันนั้นละเด้อติ
เอานิดหน่อย เอานิดหน่อย เอานิดหน่อย
เอานิดหน่อย เอานิดหน่อย
ดึงมาไว้ คักบ่
ซับอีกแล้ว
ซับอีกแล้ว โอ้ย
แม่นแท้เต้ย
กลางเลย
แม่นแท้พ่อ
กลางเลยดิ โอ้ย ยังวะ
แม่นแท้ ปานตาเห็นเลย
ฮะ ผม
โจ้ย บักโจ๊ก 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 มันจะเหยียบบักโจ๊กดิ เอาเลย
ไปว่ะ ไปว่ะ
โอ้ย ลงใต้ ลงใต้
ลงใต้ ลงใต้
ถอนเหือแล้ว
มือบ่แม่นปานใดเนาะ
โอ้โห บ่แม่น บ่แม่น เอามันปีนท้องขึ้นมาเลยแม่ คือบ่ คือบ่ โอ้
คือว่าไผ
ไผ
เอาสีชมพูไหมพ่อ
สีชมพูว่าติดดำคือเลย
อ่ะ ต่อไปดอก
ปล่อยตายเด้อ
จับหัวอีกแล้ว เออ
ยันจะจับผู้อยู่สับตึกหัวปลาด้วย
นี่ นี่
จังใด
โอ้โห
สับหัวปลา
ที่แรกว่ามันสิบ่มีปลาเนาะ
โอ้ เสียงยังวะ เสียง นี่ นี่ มา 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 มาจับเอาตัวนี้
<laughs>
บ่ต้อง
เอามือ เอามือ เอามือ
คิดว่าได้นี่
เหยียบไปแล้วมันบ่ เหยียบหัวไปแล้วมันบ่
เออ เหยียบมันก็เป็นหมื่นๆ แม่นบ่
แม่น เอ้า ตัวใหญ่ดิตัวนี้
ฮะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่บ่ โอ้ ใส่บ่ขึ้นมาโซ่ดู โอ้โห หูดขี้ตม หูดขี้ตม
หูดขี้ตมไป
หูด หูดหาง หูดหาง กึดกึด
เดี๋ยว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 ไอ้ฟ้าใจเย็น
มึงก็ไปเสียความพอง
ไปแล้ว
มึงก็ไปเสียความพองกัน
เต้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 ยินเต้เต้ยินนี่ยินนี่ยินนี่อยู่ปลายตีนนั่น
นั่น
กดลงไปปลายตีน เห็นงูตาเตี้ยป่ะ
ห่วยห่วย อย่าเด้อโอ้ยยังหนัก
เห็นป่ะ โอ้โหโอ้ตีนเบิด
บ่มีบ่มี
บ่มันดิ้นดูดูเนาะ
ง่ายไปเหยียบหัวมันเป็นล้างฟัง ครับ
อีกแล้ววะ
อย่างว่าคือดำๆแม่นบ่
ร้อนแล้วเนี่ยบัดนี้ร้อนแล้วเนี่ยบัดนี้
บ่แม่นคือบักเตยก็ แต่ก็บ่แม่นคือบักเตยนี่ล่ะ
อะไร เรียกทำไม ตายกูนู่น เนี่ยอยู่ในป่าไผ่แหละนั่นป่าไผ่ป่ะนี่
ไปค่อยไปค่อยก็อะไรอยู่ในนี่
โอ้
อุ้ยเดี๋ยวไหนเอาเถอะลงตาเด้อ
งานนะ
กูคือสามสิเหลือประเดี๋ยวบ่ข้าง
งานหนักตัวนี้นะ
บ่ต้องเอาขึ้นไปค่อยมันเป็นหยังหลอนแล้ว เจ้าหญ้าออกแล้วก็สูบน้ำเด้ บ่ได้ขึ้นดอก
ปลาสลิด
สูบน้ำขึ้นเลยเอาแต่หญ้านี่ออก
เดี๋ยว
คมลงคมลงคมลง เข้าไปจับได้เข้าไปจับได้นี่
ข้างหลังข้างหลังดู
มันนั่งเบิ่งปลาอยู่นี่มาเบิ่ง
จับลงหนังปกเลยมาจับไม่
ถือไว้ถือวิ่งไว้ถือ
ถือไปไหน
ป้องกันไว้ป้องกันไว้เดี๋ยวมันเรียน
โอ้ยไปคุณบ่เห็นดอกมันอยู่ไกล เป็นแต่ตัวใหญ่แท้
แจ้งๆมันตัวนึงแล้ว
มันยังซื้อได้ประสันไปได้ดินี่ ตัวนี้
โอ้ยมาโป๊กเสียดังโป๊กเนาะ
ตัวนี้
เป็นไง
จับไปหัวไปเลย
ปิดตาไว้เข้ามา
ปาด
เดือดของเงือก
มือเดียวมือ
เด็กนี่เด็กนี่ หูดปะหูดหาง
หูหางก็ เอาไม่มีหูหาง โอ้เป็นโลตัวเนี่ย
ปาด
โถไปไป
โอ้โห
ยา
ปลาดู
ที่ผมโจ๊กดังโป๊กแล้ว
ตายแล้วไอ้จั่ว
เอาคือบ่เอานี่ใส่เอาหัวทางนี้ตาบ่
ยัง
บักจกซับหัวมันนี่ นี่บักจกซับหัวมันนี่
โอ้ยอีหลี
เห็นมั้ยได้ปะ
ที่นั่งตรงนี้ใช่ไหมมันไม่กัด มันมีแต่คนอย่างเดียว ยังจับได้เลย
เห็นไหมนี่
โอ้ยมือรวยไป
เอามือคัดเอามือคัด
มือคาเดบุยูนั้นหมุนตรงไหมล่ะ โอ้ตัวไงดิ
ตัวใหญ่อยู่ ตัวโตเตะติดเอาไว้ได้แล้วมันอืด
ต่ำบ่อยู่
ปลาไหลเนาะ
แต่เมียมัน
ใส่ได้ไหมมันเนาะ
มือใหญ่ๆเนาะ
ต้องใส่ถุงมือกัน
ต้องเขา <laughs> ไม่อย่า
เฮ้ยเฮ้ยปลาปลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามา
ก็เห็นบัด
มันประมาณนี้ครับ จมเลย
แม่แม่
อุ้ยนั่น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 
เฮ้ยปลา
นั่นอยู่
สำคัญเถอะว่ะ
โอ้ย
นะว่า
เอานี่ตัวนึง
เอา
ปลาตันบุนี้
เราดีจัง
หรือว่าซับมันไปหลายแล้ว หรือว่ามันอยู่ในก่อนั่น
บ่ล่ะเขาปีน เขาปีนมันนั่นสิดอก
พี่เราจะลากน้ำน้ำไปได้บ่นะ
เอาปลาหาย
ไปกิ้งกันหมดเลย
ปลาตัวบกใจมันหายไปไหนแล้ววะ
เอาลากอีกเลย
กิ้งกันหมดต้ม
เห็นแล้วผมมีดอกเอาหันมาดีละ
มันบ่มาดอกพี่
หันมาละหันมาละ
เป็นทางน้ำพ่อบ่
บ่ตันดอก
อีกทางไหน
มันง่ายกว่าดิขึ้นเลย
วันนั้นปลาดุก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 เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งมาแม่วิ่งมาแม่
เฮ้ยเต้
อย่าหายเด้อ
เฮ้ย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 
เดี๋ยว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 
กระดูกทอง
หัวบ่ลงหัวบ่ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวง่ายก็พอบ่ได้มันดอกจังซี่
ไหนไหนวะ
เฮ้ยปลาคอปลาคอก็มีได้แล้วได้แล้วเอาขึ้นมา
ได้สองตัวเลย
พอได้บ่
โอ้ยปลาคอบ่ได้บ่
มันจังไงเอา
เอาไปเทก่อนเทก่อน
นั่นโอ้
พูดอะไรเพื่อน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 
บอกว่าเนี่ย
เฮ้ยยังวะ
มาแล้ว
เฮ้ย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 
จับหนีนะ
คอคอหางอยู่คอ
มือกล่องก็ยืนอยู่800โลพุ่น
ก้อนปลาดุก
ปลาดุกมันต้องเหลือง
คือมึงเอาเด้อผู้เบิ่งสิ
ซูมดูเอานะจ๊ะ
เอาเสียงเสียงปีนตัวนี้นะเฮ้ยปีนตัวนี้ขึ้นมาเห็นเปลี่ยนเลย แยกออกจากกันเลยตัวนี้มันก็ ตัวนั้นปีนพันหันตัวนี้
เอาปลาว่าเมื่อยดอกแม่น้ำหือฮะ
ปาน
หันใจบ่เยี่ยมย้อนหือฮะเด้มันมาไล่จับปลาเด้
โอ้ยไก่นะ พูดถึงเลย
โยนขึ้นมาเลย โอ้ย
มันยังไม่ได้ย่างไก่ หากัน
ปิงตัวเห็นมันกัดคนนี่แม่สิหัวจักบาด
พี่ไปก่อนนะ
สลิด สลิด
ตายแล้ว อย่ามาดิ อย่ามาดิ มันตายแล้ว ตายไปดิ
มาพี่คิว
พี่ประเด็น
นั่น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  ไปพุ่นแล้ว ไปพุ่นแล้ว พุ่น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  ปลาค่อ ปลาค่อ
พี่ประเด็นขันนั้น
อย่าจก อย่าจก
โอ้ กินเนี่ยมันจุกเลย
น้ำเลิกปานนี้
เดี๋ยวมันสิไปเห็นหนังมันดอก
พุ่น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  อุลุอุลุพุ่น ก่อนเบิด เอาอยู่วะ
สิบ่ได้ขันนั่น
โอ้ย ใครอุลุอุลุวันตัวใหญ่เว้ย
โอ้ ใหญ่อยู่ เปิดไหม เปิดไหม หูดหางวะ
บ่หูดก็ได้ ว่าจะสิกินต้มแห้งนี่ โอ้ ปลาไหลไง โอ้
หามึงเอ้ย ว่าไม่นั่น
อ๋อ ดีแม่ อ๋อ ดีแม่
ไหลแบบมีเกล็ดต้น
โอ้ย มันหันเอาอันนี้ที่ฟาดเอาหันจังค่อยทัน
เต้ ไปยกเบิ่งดู
เจองูเหรอ
โอ้
ตัวอย่างอ่ะ ตัวอย่างเหรอพ่อ
ปลาไหล
ปลาไหลไฟฟ้า
ครับ สำหรับปลาที่เราจับมาก็ได้หลายเติบอยู่นะครับ แต่ว่าก็เอาบ่ได้เบิดนะครับ เพราะว่ามันหกนะครับ ยังปลายไม้มันหลายนะครับ ก็เลยเอาบ่ได้ บ่เป็นหยังนะครับ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ไว้จับปีหน้าก็ได้นะครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าพออยู่พอกินแล้วนะครับ ถือว่าได้หลายเติบอยู่นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็จะอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเฒ่าแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปกันนะครับ ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้นะครับ เอาไว้พ้อๆกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนจะเป็นหยังนั้นก็ติดตามกันเบิ่งนะครับ ขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
โอ้
ว้า